สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ได้เช่าพระกิ่ง พระพุทธไชยศรีหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วปี18มานะครับ นี่ เป็นกิ่งรุ่นแรกและรุ่นเดียวของท่านนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ครับ เนื้อเงินค่อนข้างที่จะหายาก แต่วันนี้ได้มา2องค์เลย ได้มา2องค์ทีเดียวเลยนะครับ เป็นพระที่ได้จากบ้านมาเลยนะครับ พระบ้านๆเลยนะครับ แต่องค์นี้ กิ่งหลุดนะครับ องค์นี้กิ่งหลุด น่าเสียดายนะครับ ถ้าไม่หลุดนะ องค์นี้ไม่หลุดนะครับองค์นี้สวยเดิมนะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูกันนะครับ นี่ครับ พระกิ่งตรงนี้เป็นพระหล่อนะครับเป็นพระหล่อฉีด พี่ๆต้องแยกก่อนระหว่างหล่อฉีดกับหล่อโบราณนะครับ หล่อฉีดนี่ ความคมชัดจะชัดเจนนะครับลวดสวดทรงต่างๆเส้น พระศกจมูกตา นี่ครับ เม็ดจีวรต่างๆนะครับจะคมชัดนะครับ แต่ ผิวจะไม่ตึงนะครับ ถ้าเป็นพระหล่อฉีดผิวจะไม่ตึง ครับนี่ครับ ผิวจะเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้นะครับ ผิวจะเป็นตะปุ่มตะป่ำ แต่ลวดลายสวดทรงต่างๆลวดลายรายละเอียดต่างๆจะคมชัดนะครับ พี่ๆดูบัวนะครับดูบัว นะครับ บัวจะลึกสวยคมชัดนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงิน นี่ แต่ถ้าเป็นพระหล่อโบราณนะครับพระหล่อโบราณ ผิวจะตึงครับแต่ลวดลายต่างๆจะไม่ค่อยคมชัดนะครับถ้าเป็นพระหล่อโบราณ จะต่างกันนะครับระหว่างหล่อโบราณกับหล่อฉีด หล่อฉีดนี่จะใช้ขึ้นมาตั้งแต่สมัยหลังปี 2500 ขึ้นมานะครับ จะใช้กันเยอะเพราะว่าเป็นการหล่อที่ ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับหล่อฉีด พิธีการหล่อจะไม่ค่อยยุ่งยากเหมือนหล่อโบราณนะครับ นี่ครับดูครับเนื้อเงินดูคราบออกไซด์ต่างๆนะครับ องค์นี้สวยนะครับ ถือว่าสวยนะครับ สภาพผิว เป็นพระไม่ได้ใช้นะครับพระวางอยู่ที่หิ้งนะครับ พระเก็บดีนะครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับพระอยู่ในซอง นะครับ ดูครับ พี่ก็จะเห็นตะเข็บครับตะเข็บการหล่อนะครับนี่ครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นหล่อโบราณหรือหล่อฉีดตะเข็บต้องมีนะครับ ครับ จะถ่ายยากนิดนึงนะมันสะท้อนนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อเงิน ครับผมมาดูก้นกันครับ นี่ครับชัดเจนนะครับก้น ครับผม ครับ ดูตัวอุดกิ่งครับ ชัดเจนมากๆนะครับ ครับเห็นนะครับ นี่ครับดูการแทงตะไบนะครับดูการแทง ตะไบต่างๆรายละเอียดของเบอร์ตะไบ ดูผิวคราบออกไซด์ที่ขึ้นกับผิวของเงินนะครับเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ ดูความคมของเม็ดบัวนะครับ ความคมต่างๆของเม็ดบัวดูมือนะครับดูนิ้วมือ นี่ ชัดทุกจุดนะครับพระหล่อฉีดนี่จะชัดทุกจุด นะครับดูมือด้านนี้ครับ ครับดูนิ้วเท้าของท่านนะครับ นี่นิ้วเท้าเป็นเม็ดเลยนะครับ เห็นไหมครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยสักครู่นะครับนี่ครับเป็นไงครับ นิ้วเท้าสวย เรียงเป็นเม็ด นี่ครับดูเม็ดที่ ริ้วจีวรนะครับ นี่ นะครับ ดูผิวออกไซด์ของเงินนะครับ ดูตามหน้าอกเป็นรูเป็นพุน นี่ครับธรรมชาติของพระหล่อฉีดนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับดูจมูกครับโอ้โหจมูกฝรั่ง ครับผมดูหูของท่านนะครับ ดูหูนะครับ นี่ ดูหูดูตานะครับ ดูเม็ดพระศกนะครับ ดูเม็ดพระศกเม็ดพระศกนี่เป็นเม็ดเป็นก้อนเป็นเม็ดขึ้นมาเลยนะครับ นี่เรียงสวยงามนะครับ ลึกเรียงตัวสวยงาม นี่ครับ เดี๋ยวดูอีกองค์หนึ่งบ้างนะครับ นี่องค์นี้ก็เนื้อเงินเหมือนกันนะครับ ครับ นี่ครับดูองค์นี้ครับนี่ดูจมูกครับ ดูใบหน้าของท่านนะครับ ดูหูดูสวดทรง ดูผิวครับผิวเหมือนกันเลยนะครับผิวออกไซด์ นี่ครับแล้วผิวจะไม่เรียบนะครับผิวจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ เป็นพระหล่อฉีดนะครับ นี่ครับ ดูเม็ดบัวนะครับ เม็ดบัวลึกคม ชัดนะครับจะไม่เบลอนะครับจะไม่ล้มนะครับถ้าพระหล่อฉีดนี่รายละเอียดพวกนี้ ต้องชัดเจนจริงๆนะครับ จะต้องไม่ล้ม ไม่เบลอนะครับ นี่ครับ คราบต่างๆยังอยู่ครบนะครับดูเม็ดพระศกองค์นี้มานะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเม็ดเรียงตัวสวยงามนะครับ นี่ครับดูด้านหลัง ครับดูผิวด้านหลังนะครับ นี่ ตรงนี้เนื้อเงินชัดเจนนะครับเนื้อเงิน สวยดูง่ายครับนี่ พุทธไชยศรีนะครับ นี่ครับดูก้นบ้างนะครับนี่ก้นกิ่งหลุดออกไปนะครับกิ่งหลุดโบเลยนะครับ ครับผม ครับ แต่การแทงตะไบต่างๆเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันทุกอย่างครับพระองค์นี้เหมือนกันทุกอย่างเพราะพระพิมพ์เดียวกัน ถึงแม้จะเป็นพระหล่อแต่ก็ถ้าเป็นหล่อฉีดเนี่ยส่วนมากจะคล้ายกันมากๆนะครับ จะไม่หนีกันแล้วครับทวดทรง ขนาดใบหน้าต่างๆ นี่ครับ เนื้อเงินจะถ่ายยากนิดนึงนะครับเพราะว่าผิวของเงินจะสะท้อนขึ้นมา นี่ครับดูมือครับนี่ครับ ครับผม โดยรวมแล้วเป็นพระที่สวยงามนะครับเป็นกิ่งรุ่นแรกและรุ่นเดียวของหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ กิ่งของท่านจะมีอยู่สักด้วยกัน3เนื้อนะครับมีเนื้อทองคำเนื้อนวะแล้วก็เนื้อเงินนะครับ ส่วนมากจะพบเจอแต่เนื้อนวะนะครับไม่ค่อยได้พบเจอเนื้อเงิน แต่วันนี้ได้มาให้พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกได้ชม2องค์เลยนะครับ วันนี้ก็มีมาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ